พี่ปุ้นครับซื้อกองทุนวันนี้เนี่ยได้ราคาหุ้นวันไหนครับ
เออเรื่องนี้คนสับสนเยอะ โดยเฉพาะยิ่งกองทุนต่างประเทศ วิธีที่ที่ให้ดูง่ายๆก็คือว่ากองทุนน่ะตัดเงินเราวันไหน ไม่ไม่ดูที่วันคำสั่งนะ ต้องดูที่วันที่เราตัดเงิน ให้ดูว่าถ้าตัดเงินเราวันไหนอ่ะจริงๆเราอ่ะได้ราคาหุ้นวันนั้นแหละ เพียงแต่ว่าสินค้ากองทุนเป็นสินค้าที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะไม่มีทางรู้ราคาเป๊ะๆณวันที่เรากดซื้อขาย มันต้องรอว่าตลาดนั้นๆน่ะเขาปิดทำการด้วยราคาที่เท่าไหร่ คราวนี้ถ้าเกิดเราซื้อกองทุนต่างประเทศอ่ะ มันจะมีเรื่องของระยะเวลาที่มันไม่เท่ากัน time zone กว่าที่เรื่องราวทั้งหมดมันจะจบอ่ะ บางทีใช้เวลา สาม วัน สี่ วัน แต่ให้เราสังเกตเลยว่าตัดเงินวันไหนเราจะได้ราคาปิดของวันนั้น เพียงแต่ว่ากว่าที่เขาจะประกาศราคากว่าที่มันจะจัดสรรหน่วยลงทุนน่ะกลับเข้ามาที่บัญชีของเราอ่ะบางทีใช้เวลา สาม วันถึง สี่ วัน กว่าที่เราจะเห็นว่าโอเค หน่วยลงทุนอ่ะเข้ามาที่แอปพลิเคชันเราแล้วนะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องสำคัญเวลาเราซื้อขายกองทุนต่างประเทศเนาะทั้งซื้อและขายใช้ระบบเดียวกัน ซื้อตัดเงินวันไหน ขายให้ดูว่ารายการมีผลบังคับทำรายการวันไหน เพราะว่าแต่ละกองทุนน่ะมันจะมีเวลาในการ cut off อยู่ว่ากองนี้สามารถซื้อขายก่อนเวลาเท่าไหร่ ถ้าเกิดเลยมันก็จะเป็นรายการของวันถัดไปค่ะ